เอ้า <laughs> สีนวลคือเก็บอยู่ ครับ สวัสดีครับ ภาพคือเป็นจั่งซี้เนาะ มองเห็นกันหรือเปล่า ศรีนวลคือเป็นยาวๆตัวใหญ่ๆจั่งซี้ เป็นภาพไล่ได้นี่ ครับ สวัสดีนะครับผม ผมไปกดอิหยังเนาะ ภาพคือเป็นจั่งซี้ ตัวนี้คืออะไร เอ้า ช้างคือเป็นจั่งซี้ <laughs> นี่เป็นอะไรเนาะเนี่ย ภาพเป็นยังไงครับคุณ <laughs> เข้ามาคอมเมนต์หน่อยนะครับ ช้างทำไมตัวยาวๆอย่างนี้ ผมไปกดโดนอะไร <laughs> พี่นนท์ก็เป็นจังซี่ เหมือนกับขยาย เป็นภาพขยาย นะ เป็นภาพขยายจริงๆ คือบ่เข้าขึ้น ขออนุญาตอยู่นะครับผม ตอนนี้ ขยายได้แต่กลับไม่ได้ เป็นยังไงนะ เอ้า <laughs> โทรศัพท์ กล้องไม่โฟกัสนะครับผม แล้วก็เหมือนกับว่า ภาพมันขยายแล้วมันมันเข้าไม่ได้ เอากลับมาแล้วนิดนึง โทรศัพท์โฟกัส สวัสดีนะครับผม สวัสดีทั้งสามท่านนะครับผม ตอนนี้ ดูศรีนวลแปลกๆนะครับผม แปลกเพราะกล้องนะครับผม ลดลงมาเรื่อยๆแล้ว <coughs> แม่แม่ท่านใดจำได้บ้างว่านี่คือศรีนวล โทรศัพท์แม่ควานเป็นอย่างน้อย ว่างั้นผมจะขออนุญาตใหม่นะครับแม่แม่เพราะว่า มันทำไม่ได้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมปิดแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดไลฟ์ใหม่นะครับผม ภาพมันมันแตก เป็นเพราะสัญญาณหรือเปล่า เดี๋ยวเข้ามาใหม่นะครับผม